สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะถ่ายคลิปอีกแล้วนะคะเพื่อนๆก็คือเห็ดนะคะเห็ดที่ เจนนี่พามาเก็บนะคะเห็ด มันปูดำนะคะเพื่อนๆดูนะคะ ดูขามันนะคะ ก็จะเป็นเห็ดชนิดนี้นะคะเพื่อน เห็ดมันปูดำมันก็จะมีหลายชนิดนะคะเพื่อน แต่ป่านี้คือจะเป็นเห็ดลักษณะนี้นะคะจะ ขาสีดำนะจะไม่ขาสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆมาดูกันค่ะ มันเยอะมากนะคะมาดูความเยอะก่อนนะคะเพื่อน สรุปแล้วยันนี่ก็จะถ่ายแต่คลิปแล้วก็ยังไม่ได้เก็บเลยนะคะเพื่อน เต็มไปหมดเลย มันมีไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนก็คือต้องรีบถ่ายก่อนที่ว่าแสงจะหมดนะคะ เพราะว่าแสงอาทิตย์มันส่องไม่ถึงเนาะ ออกมาในลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนอันนี้ นะคะ ก็จะยาวเป็นพืชไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆหันมาข้างหลังนะคะ หันมาตรงนี้นะคะ ทีนี้ก็นั่งเก็บอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ดูนะคะ ดูความใหญ่นะคะ มันจะเป็นสีดำนะคะเพื่อนดูความใหญ่ความดำนะคะ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ เยอะมาก เยอะมากเยอะมากเดี๋ยวเย็นนี้จะเก็บให้ดู เห็นไหมจะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะ เห็ดมันปูดำนะคะนั่นคือว่าแทรดคันตาเลนนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ก็จะถ่ายคลิปก่อนนะคะแล้วจะเก็บทีหลัง <laughs> พูดอย่างนี้มาทุกป่านะคะผ่านมาหลายป่าแล้วยังไม่ได้เก็บอยู่นิดนึงนะคะเมื่อกี้เก็บอยู่นิดเดียวในถุงนะคะเพื่อน คือมันเยอะเราก็เลย เริ่มต้นไม่ถูกว่าจะเก็บตรงไหนดีนะคะจะเก็บตรงไหนก่อนนะคะ มันเยอะมากนะคะเพื่อนเยอะแบบทำตัวไม่ถูกน่ะเขาเรียกว่า เยอะแบบอะไรนะ แบบทำตัวไม่ถูกเลยนะคะมันเยอะมาก เห็นไหมคะ เห็ดทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้ก็คือเห็ดนะคะเพื่อน เห็ดนะคะ โลละ300กว่านะคะประมาณโลละ1,000 กว่าบาทนะคะ 1,200 1,300เนาะ แต่ยันนี้เก็บก็จริงแต่ยันไม่รู้จักที่ขายนะคะเก็บไปก็เท่านั้นนะคะก็เอาไปแจกเพื่อนๆนะคะแจกคนโน้นคนนี้ก็ว่าไปนะคะ คือ เราไปดูในซูเปอร์มาร์เก็ตนะมันก็ราคานี้นะคะแต่ว่าเรา ไม่รู้จักที่ขายเราไม่มีที่ส่งที่ขายเราก็ ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรนะคะก็เก็บเพื่อความสนุกนะคะประมาณนี้นะคะ ถ้าเรามีที่ขายที่ส่งก็คงจะรวยนะคะเพื่อนเอารถ10 ล้อมาใส่ก็คงจะได้นะเนี่ย ทั้งป่าเลยนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะมันจะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ทั้งป่าเลยจริงๆนะไม่ใช่ว่าโอ้โหตอแหลหรือเปล่าไม่ตอนะคะ ไม่ตอนะคะไม่ตอเลย มันเยอะจริงๆนะคะเยอะไม่ พูดไม่ถูก เยอะแบบพูดไม่ถูก เห็ดมันปู ลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ ดูนะคะ ยาวมานี่นะคะยาวมานี่เขาก็จะเกิดเป็นกลุ่ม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 นะคะเป็นกลุ่มอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้ก็ใช่เลยนะคะ นี่ก็ใช่เลยนะคะเพื่อน ก็จะยาว ยาวไปถึงนี่เลย มันก็จะยาวเวียนรอบๆ360องศานะคะอย่างนี้ก็จะพูดอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนเห็นไหม ก็จะยาวขึ้นไปตรงนี้นะคะ โอ้ยขอโทษนะคะ เห็นไหม ยาวอย่างนี้เลยมันเยอะ เยอะมากๆเยอะจนพูดไม่ถูก ไป จะพาเดินเก็บนะคะไม่ใช่จะพาเดินชมนะคะเดินชมนะคะ เดินชม ชมไปเรื่อยๆเนาะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็ใช่นะคะเพื่อน ใช่หมดเลยนะคะ อันนี้ก็ใช่นะคะ ดอกใหญ่ๆดอกนี้สวยจัง ใหญ่ใหญ่ดีนะคะ เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนแต่ไม่รู้ลืมไหมเพราะว่ามัน เดี๋ยวเราก็เก็บเราไม่ มันไปเรื่อยๆอ่ะมันไปตามทางเห็ดเนาะมันไปเรื่อยๆ เห็นไหม อันนี้ก็ เป็นทางไปเลยนะคะเพื่อน ดูนะคะ เห็ดเลยโอ้ยพูดไม่ถูก แบบเห็ดมันเยอะเราก็ทำตัวไม่ถูกอีกนะคะ ไม่รู้จะเก็บไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนดี อย่างนี้ไม่พูดมากนะคะ ใครรำคาญก็ปิดเสียงนะดูแต่เห็ดนะคะเพื่อนๆใครรำคาญนะ รำคาญเสียงยายนิดนะ ก็ดูแต่เห็ดนะคะเพื่อน ทีนี้ก็อยากจะอธิบายอยากจะพูดนะคะ มันเยอะจริงๆเยอะแบบจริงๆจังๆเลยนะคะเห็นไหม อันนี้ ไม่ถ่ายซ้ำที่เดิมนะ ที่ใหม่ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเห็นไหมข้ามไปฝั่งโน้นนะอันนี้คือต้นไม้นะคะ เห็ดทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้คือเห็ดเหมือนกันนะคะ เป็นขอนไม้ เห็นไหม ยาวไปนี่ก็คือเห็ดทั้งนั้น ยาวขึ้นไปเลย มันต้องเอารถปิกอัพมาใส่อย่างเงี้ย ถ้าหากว่าเรารู้จักที่ว่า ใครเป็นคนรับซื้อนะคะ ไม่รู้ถ้ามีคนรับซื้อนะยายนี่จะเอารถปิกอัพมาใส่เลย เก็บได้ทั้งวันเลยนะคะ น่ะ ถ้ารอดไปตรงโน้นก็ เห็ดนะคะมา เราก็จะ เดินตามทางเห็ดนะคะอันนี้คือเดินตามทางเห็ดนะคะเพื่อนทางเห็ดจริงๆนะคะ เห็ดมันไปเห็นไหม มันมีไปจนไม่มีที่ให้เดินอ่ะเพื่อนๆคิดดูนะ เห็ดทั้งนั้นเลยอ่ะ จนไม่มีที่ให้เดินอ่ะ เห็นไหมอันนั้นก็เห็ดนะคะเพื่อนๆเขาเรียกว่าไม่มีที่ให้เดินเลย อ่ะเราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เห็ดเหมือนกันนะคะเพื่อนเห็ดนะคะ เห็นไหม เห็ดทั้งนั้น ใช่หมดเลยนะคะเพื่อนที่ถ่ายเนี่ย เหยียบไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันเยอะเพราะว่ามันเยอะ เห็นไหม เห็ดทั้งนั้นเลย เห็ดนะคะเพื่อนเห็ดทั้งนั้นเห็ดมันปูทั้งนั้นเลยนะคะ เห็นไหม เยอะนิดเลยไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนนะคะไม่รู้จะเก็บตรงไหนดีนะคะ มันเยอะเกินไป เดิน เดินดูเห็ดนะคะ เห็นไหม ใช่เลยนะคะใช่หมดเลยนะคะ เป็นทางมาเลยนะคะเพื่อนดูนะคะ ตายแล้ว ดูกันให้ยาวๆไปเลย เห็นไหมคะ เห็ดเห็ดเห็ด เห็ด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  ดูนะคะเพื่อน โอ้ยเห็ดเยอะจริงๆจริงๆจังๆเลยนะคะเพื่อนดูนะคะ เยอะมากเลยฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะเพื่อนๆ ดอกนี้สวย สวยมากเลย เดี๋ยวมาเก็บ เดี๋ยวมาเอา